สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุ อ่าหลังจากคลิปที่แม่กุ้งลงไปเมื่อวานนี้เนาะคลิปนี้ล่ะ ที่ว่าเช็คอ่า ช่วงระยะที่หมูอุ้มท้องแต่ละช่วงเนาะ อย่างไรเนาะพี่น้องเนาะก็มี เอฟ ซี ใน Facebook เนาะทักเขามาถามอีกพี่น้องว่า อ่าหมูผสมไปแล้ว ผ่านไปรอบนึง แล้วก็มารอบที่สองมีอาการเป็นสัดนี่แสดงว่า หมูผสมติดอยู่บ่พี่เนาะ อ่า อันนี้ก็ ตอบได้เลยเนาะว่า เฮาก็ต้องเบิ่งหมูเฮาเนาะว่าหมูเฮานั่น รอบแรกนั่นที่เฮาผสมยี่สิบวันประมาณยี่สิบวันน่ะ เพิ่นมีอาการติดสัดอยู่บ่ แต่ว่าแม่กุ้งก็ถามไปจังซี่ล่ะแล้วเพิ่นก็ตอบว่า เพิ่นไม่ได้สังเกต อาจจะสังเกตหรืออาจจะไม่รู้หรืออาจด้วยความที่เป็นมือใหม่ของเพิ่นเนาะ อ่าเฮ็ดให้เพิ่นนั่นบ่ฮู้จักว่าหมูนั่นเป็นสัตว์บางบางตัวจะจะเป็นสัตว์เงียบเนาะเป็นจะเป็นสัตว์เงียบจะเบิ่งยากแต่ละหมูแต่ละตัวน่ะจะ เป็นสัตว์ไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่เฮาสังเกตหมูของเฮาเนาะ ในแต่ละช่วง ที่นี่พอมารอบสอง อ่าหลังจากรอบแรกเนาะผสมแล้วยี่สิบวันนี่เพิ่นบ่ได้สังเกต หรือว่าเพิ่นบ่รู้หรือว่าเพิ่นจั่งใดล่ะแล้วผ่านมาอีกสี่สิบวันเนาะ ก็ซ้ำรอบที่สองล่ะเพิ่นมีอาการติดสัดบัดนี้ เพิ่นก็ส่งรูปส่งอ่า รูปท้องรูปหมูอ่าคลิปวิดีโอคุยกัน เนาะว่าเบิ่งให้หนูแหน่มันท้องอยู่บ่เพิ่นก็ถ่ายรูปหมูรูปหยังมาให้เบิ่งเรียบร้อยล่ะพี่น้องแต่ อ่าอาการนี่คือเป็นสัดอย่างเด่นเลย แต่มีอย่างเดียวคือน้ำเมือกยังบ่ได้ออกจิ้มเนาะ แม่กุ้งก็เลยแนะนำว่าให้เบิ่งน้ำเมือกสะก่อนถ้าถ้าเราไม่ สรุปว่าหมูเฮาติดบ่ติดก็คือต้องเบิ่งน้ำเมือก แต่ว่าอาการนี่ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะหมูติดสัดเนาะแต่ว่าคือเพิ่นผสมไปแล้ว ถ้าเฮาจะสรุปว่าบ่ติดแล้วผสมไปเลยกะ หมูแต่ละตัวก็คือแม่กุ้งเว้าล่ะมันมันอาการติดสัดหรืออาการมันก็บ่คือกันเนาะ บางตัวอาจสิ เป็นขึ้นหัวซาวแบบ จิ้มแดงซื่อๆอาการแต่ว่าหังเพิ่นบ่มีน้ำเมือกน้ำหยังเฮาก็บ่อยากผสมเพิ่นน่ะนะแม่กุ้งก็เลยรอให้ดูน้ำเมือก พรุ่งนี้ถ้าเกิดเพิ่นน้ำมีน้ำเมือกออกพรุ่งนี้ก็ ก็คือขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮาก็ผสมเลยเนาะ แต่ว่าแม่กุ้งก็คุยกับเพิ่นแล้วเพิ่นก็ยังบ่ได้ทักมาอีกอยู่ว่าสรุปแล้วคือตัวนั้น อ่า ขึ้นเป็นสัด หรือเปล่าเนาะแต่ว่าโดยอาการรวมๆแล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ หมูผสมรอบแรกเนาะแล้วก็มารอบที่สอง ที่นี่แม่กุ้งก็เลยจะมาพามาเบิงหมูที่ ผสมไปแล้วผ่านไปแล้วประมาณสองรอบเนาะสองรอบกับประมาณสี่สี่สิบวันดีใส่ซะเดือนครึ่งเนาะพี่น้องเนาะหมูผสมไปแล้วเดือนครึ่งจะมีลักษณะแบบไหนก็คือตัวที่แม่กุ้ง ให้เบิ่งอยู่นี่แหละอันนี้คือหมูผ่านมาแล้วสองรอบเนาะพี่น้องเนาะผ่านมาแล้วรอบแรกแล้วก็รอบที่สอง นี่ ประมาณเดือนครึ่งเนาะโดยประมาณหมูแม่นี่ก็จะคลอดประมาณ เดือนมีนาคมเนาะพี่น้องเนาะที่แม่กุ้งเฮ็ดคลิปไปเมื่อวานนี่แหละ แม่กุ้งก็เลยเอาแบบ เจาะจงเลยคือหมูเดือนครึ่งวันนี้จะมาพูดถึงหมูเดือนครึ่งเนาะที่เพิ่น อ่าผสมไป สองรอบกับสี่สิบมื้อพี่น้อง นี่อาการโดยรวมคือ กับเพิ่นก็บ่เป็นสัดอยู่แล้วล่ะแต่ว่าจะมาเบิ่งลักษณะเพิ่นก็คือท้องพี่น้อง ท้องจะเห็นได้ชัดสำหรับหมูในฟาร์มแม่กุ้งคือท้องจะเห็นได้ชัดเลยเนาะ หมู อ่าเดือนครึ่งนี่นี่บอกเดี๋ยวดูด้านข้างเนี่ย ท้องจะมนเห็นได้ชัด หมูกะ หุ่น ไม่ได้อ้วนไม่ได้ผอมเนาะพี่น้องเนาะหุ่นพอดีพอดีอ่าเบิ่งถ่ายเบิ่งหยังหายนี่บ่ แต่ว่าท้องเพิ่นจะป่องเห็นได้ชัด และสัดส่วนเพิ่นจากที่เพิ่น ถ้าเป็นหมูที่เป็นแม่เก่าเนาะแม่นางบอกเขาจะเอิ้นแม่นาง ที่เคยมีลูกไปแล้วคือหมูตัวนี้หมูตัวนี้คือได้ลูกไปแล้ว สองชุดพี่น้องท้องนี่เป็นชุดที่สามเนาะ อ่า เพิ่นจะเบิ่งง่ายคือตอนเพิ่นท้องนะ คือตอนที่สมมุติว่าเพิ่นเฮาจับลูกเพิ่นหย่านมไป อ่าแรกๆนะ เพิ่นจะ บ่ค่อยมีน้ำมีนวลเนาะบ่ผอมแต่ว่าหัง เบิ่งจากสัดส่วนเพิ่นน่ะจะบ่ค่อยมีน้ำมีนวล แต่พอพอถ้าเฮาผสมไปปุ๊บ เพิ่นจะเริ่มมีน้ำมีนวลขึ้นจะเต็มขึ้นสีก็จะเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะโดยจากการสังเกตเนาะในหมูในฟาร์มของแม่กุ้งแต่ว่าผู้อื่นนี่ก็ กับแม่กุ้งก็ ยังบ่รู้ว่าเป็นแบบใดเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็ เลี้ยงหมูบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงหมูไม่เหมือนกันแต่แม่กุ้งจะสังเกตเห็นไหมตัวนี้ อ่าจะมีหน้ามีนวลจะอ้วนขึ้นว่าซะยังไงจะอ้วนแล้วก็จะเต็มเนาะท้องก็จะเต็ม นี่ท้อง แต่หมูแต่ถ้าคนที่ มือใหม่ก็จะเบิ่งยากแน่จักหน่อยพี่น้องเพราะว่า อ่าหมูเดือนครึ่งเนี่ย เต้านมเต้าหยังเพิ่นก็ยังบ่มีเนาะ เต้านมเพิ่นก็ยังไม่ขึ้น อ่าจะเบิ่งแค่ แค่ท้องเพิ่นนี่แหละพี่น้อง แต่อันนี้คือหมูหมูในฟาร์มแม่กุ้งเนี่ยแม่กุ้งจะเบิ่งง่าย ด้วยความที่เป็นหมูเจ้าของล่ะพี่น้องเฮาฮู้จัก ว่าเพิ่นท้องเพิ่นเป็นจังใดสัดส่วนเพิ่นเป็นจังใดเนาะตอนที่ยังไม่ท้องท้องเพิ่นจะเป็นลักษณะใดแล้วท้องแล้วเพิ่นจะเป็นลักษณะใดก็คือเบิ่งง่ายเนาะ อ่าอันนี้ก็อีกเอ่อเดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปเบิ่งอีกตัวนึงอีกตัวนึงนี่ห่างคักพี่น้องผสมใกล้เคียงกันเนาะอยู่ที่ หนึ่งถึงสองวันคือกันเนาะเดือนมีนาแม่กุ้งมีคลอดอยู่สองแม่เนาะเดือนมีนาแม่กุ้งมีคลอดอยู่สองแม่อ่ะเดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปเบิ่งอีกตัวนึง ที่เพิ่นห่างคักบัดนี้ห่างเด่นเลยท้องแบบงามเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ อ่า ตัวนี้แหละ ผสมห่างกันอยู่ประมาณ เอ่อ สองสามมื้อแล้วพี่น้อง คลอดกับคลอดสิคลอดใกล้เคียงกันเนาะ เพราะว่าแต่ละรอบนี่แม่กุ้งจะผสมหมูนี่เดือนละสองแม่นี่เห็นบ่ท้องเพิ่น แต่แม่นี่นี่คือ มีน้ำมีนวลเห็นได้ชัดเนาะ คือเพิ่นใหญ่พี่น้องเพิ่นอ้วน จะทายพี่น้องเบิ่งจังใดเนาะ อืม เพิ่นมีน้ำมีนวลเพิ่นเพิ่นอ้วนขึ้นเนาะ แต่ตอนที่เพิ่นจับลูกยานมเพิ่นก็จะเหี่ยว แต่บ่จ่อยเนาะ แต่ว่าหังเหี่ยว อันนี้ นี่ท้องเพิ่นก็หย่อนพี่น้อง อันนี้ก็คือท้องไล่เลี่ยกันละหนึ่งเดือนครึ่งเนาะหนึ่งเดือนครึ่งพี่น้อง จะเปื้อนแน่จักหน่อยเด้อแม่กุ้งอาบน้ำให้แล้วล่ะ แต่ว่า เพิ่นนอนท้องมันก็เลยอยากเปื้อนอ่ะมาดูทางนี้ อ่ะเห็นอยู่บ่ อืม ท้องจะเห็น เด่นชัดเลยขนาดหนึ่งเดือนครึ่งเนาะพี่น้องเห็นอยู่บ่ ด้านข้าง ง่ายๆพี่น้อง ถ้าเกิดหมูผู้ใดนี่ จ่อยเว้าพื้นเนาะหมูผู้ใดที่จ่อย แม่กุ้งว่าหั่งสิเบิ่งง่ายเพราะว่า ถ้าหมูจ่อยนี่ ท้องเพิ่นจะป่อง เห็นได้ชัดเนาะอันนี้คือหมูแม่กุ้งนั่น เพิ่นอ้วนเพิ่นเต็มเนาะแต่ว่าแม่กุ้ง เบิ่งได้เพราะว่าโดยที่เป็นหมูเจ้าของเนาะเป็นหมูเจ้าของเฮารู้จักว่าอ่าเพิ่นท้องประมาณนี้นี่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 ลักษณะเพิ่นจะเป็นแบบใดแต่ว่าจะให้แม่กุ้งไปเบิ่งหมูผู้อื่นนี่แม่กุ้งก็สรุปยากเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้คลุกคลีกับหมูเพิ่นว่าเพิ่นนั่นจะมีลักษณะแบบไหนเนาะอ่าอันนี้จะเป็นหมูในฟาร์มแม่กุ้งคือจะดูง่ายเนาะพี่น้อง สามารถเบิ่งได้ ตั้งแต่ผสมได้ หกถึงสิบวันขึ้นไปนี่สามารถเบิ่งได้เนาะว่าเพิ่นติดบ่ติดเนาะพี่น้อง ผสมได้ห้าหกมื้อหรือเจ็ดมื้อนี่ แม่กุ้งก็สามารถเบิ่งออกว่า เพิ่นติดหรือเพิ่นบ่ติดเพราะ เป็นหมูของเฮาเองพี่น้องเป็นหมูของเฮาเองนี่เฮาจะสามารถ เบิ่งได้เพราะว่า อ่าโดยลักษณะเพิ่นโดยรวมเพิ่นอยู่นำเฮาเนาะเพิ่นเพิ่นอยู่นำเฮามาแต่น้อย อ่าเพิ่นอยู่นำเฮามาแต่น้อย แล้วก็ หมูแม่แม่ในฟาร์มแม่กุ้งน่ะจะไม่ซื้อ มา จะเคยซื้อตั้งแต่แรกๆนี่คือแม่พันธุ์เอามาแบบคัดเกรดมาเลยเนาะแล้วแม่กุ้งก็จะมาคัด ผสมเป็น สายเจ็ดห้า ใส่เองในฟาร์มเนาะก็เลยเฮาเลี้ยงมาแต่น้อยพี่น้องก็เลยเฮาฮู้จักว่าหมูเฮานี่จะมีลักษณะแบบไหนเวลาเพิ่นขึ้นเวลาเพิ่นอ่าผสมติดแล้ว คลอดท้องเพิ่นจะเป็นประมาณนี้ผสมแล้วเพิ่นจะติดถ้าเพิ่นเป็นประมาณนี้เนาะอ่ะนี่ อันนี้ก็คือใกล้เคียงกัน เห็นบ่ท้องหมูสองเดือนเด้อเนี่ย เอ้ยไม่ใช่หมูท้องได้เดือนครึ่ง กำหนดคลอดเดือนมีนาคือท้องป่องแล้ว อ่ะเห็นไหม ท้องมันจะเป็นม้วนๆย่อนๆอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปลองเบิ่ง เปรียบเทียบใส่หมูเจ้าของเด้อพี่น้อง นี่ท้อง ถ้าเป็นถ้าผสมได้เอ่อ สองเดือน ครึ่งนี่ จะเด่นเลยเนาะพี่น้องเนาะคือเต้านมจะขึ้นเนาะ รอบที่สาม อ่าสองเดือน คือแม่กุ้งเฮ็ดคลิปไปคลิปนี้ละพี่น้องอยากรู้จักว่าหมูแต่ละช่วงอายุครรภ์นี่ ลักษณะเป็นแบบใดแม่กุ้งอ่าพี่น้องก็พากันไปเบิ่งคลิปนี้เด้อแม่กุ้งจะแนะนำแต่ละช่วงอายุครรภ์เนาะอันนี้คือหนึ่งเดือนครึ่งจะประมาณนี้เด้อ กำหนดคลอดเดือนมีนา นี่ท้องใกล้ๆกัน นี่ ใกล้เคียงกันเห็นไหมอันนี้ก็จะคลอด เดือนมีนาเหมือนกันนี่เบิ่งท้อง อ่าลองไปศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ยากพี่น้องไม่ยากอยู่ที่เฮา ว่าเฮาจะ เรียนรู้กับมันบ่เนาะ สมัยตะกี้ แม่กุ้งเลี้ยงหมูใหม่ๆ แม่กุ้งนั่งเฝ้าหมู <laughs> นั่งเฝ้าหมูเลยเนาะพี่น้องเนาะนั่งเฝ้าเบิ่งพฤติกรรมเพิ่นการคลอดลูกการเจ็บท้องทุกสิ่งทุกอย่าง แม่กุ้งจะใช้เวลานั่งเฝ้าเลยโดยที่ความเฮาอยากเรียนรู้พฤติกรรมเพิ่น แม่กุ้งจะนั่งเฝ้าเลยเนาะแม่กุ้งเกลือหมูแล้วนี่เสร็จนี่ตอนเช้านี่ เที่ยงแม่กุ้งถึงจะเข้าบ้าน โดยที่ บ่เฮ็ดหยังพี่น้องนั่งเฝ้านั่งเบิ่งพฤติกรรมของหมูเนาะหมูท้องหมูเลี้ยงลูกเพิ่นสิเป็นจั่งใดเวลาให้ลูกกินนมเพิ่นสิมีอาการแบบใดเวลาอ่าคือศึกษาพฤติกรรมเพิ่นเฮาก็ง่ายเนาะสำหรับการเลี้ยง เฮาก็บ่ได้ยากบ่ได้แบบว่าเออจั่งซี้จั่งซี้เนาะคือเฮารู้จักว่า พฤติกรรมนี่ของเพิ่นนี่ในระยะต่างๆนี่จะเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะก็ง่าย เฮาต้องเลี้ยงด้วยใจรักพี่น้องด้วยใจรักแม่กุ้งคือเฮ็ดด้วยใจรักล่ะ นั่งเบิ่งฮอดเที่ยงฮอดบ่ายแม่กุ้งก็นั่งเบิ่งได้สำหรับแรกๆเนาะสำหรับแรกๆที่แม่กุ้งเลี้ยงหมูใหม่ๆเนาะ อ่ะอันนี้ก็ประสบการณ์เนาะจากที่เฮา เรียนรู้มาล่ะด้วยตัวเองเฮาก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ จังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพรจันทเกตให้แม่แน่จ้ะเดี๋ยวจะหาแนวมาเล่าสู่กันฟังล่ะหรืออยากหรือหรืออยากเรียน รู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้เนาะแม่กุ้งแม่กุ้งจะตอบพยายามตอบทุกคอมเมนต์เนาะมื้อนี้ก็มามาตอบคอมเมนต์ สำหรับคนที่ถามว่าหมูท้องได้เดือนครึ่งเนาะไม่ใช่เออเออเดือนครึ่งอ่ะแหละ สองรอบสี่สิบมื้อก็ซ้ำเดือนครึ่งเนาะปัดไปเดือนครึ่งแล้วนะพี่น้อง เดือนครึ่ง เป็นแบบไหนเนาะพี่น้องเนาะอ่า สวัสดีจ้า